ก็กราบสวัสดี บรรดากลุ่มคนรักมิดี้ บวกสอนทำมิดี้ฟรีๆ2ทุกท่าน วันนี้ก็ อาจารย์จะ ทำคลิป ทดลองการจับรางวัล ผู้ที่เข้าร่วมประกวดร้องเพลง สำหรับปีนี้ ก็ พอดีก็ มี ผู้ มาร่วมสมทบ รางวัลกันเยอะ รู้สึกว่า ร่วมด้วยช่วยกัน เยอะแยะไปหมด เมื่อคืนนี้บาวโต้ ก็ได้มาสมทบเพิ่มอีก2รางวัล ก็เป็น เสาการ์ด1ตัว หูฟังอีก1หู แม่เห็นก็ว่าเสียงดีด้วยหูฟังรุ่นนี้มาทำไมอาจารย์จะได้ลองก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวเบาตรงหลังบ้านแล้วกัน <laughs> ก็ ตอนนี้ก็มีผู้ ร่วมสมทบรางวัลทั้งหมด ก็18ท่านด้วยกัน เอ้ยไม่ใช่18ท่านดิ รายการของรางวัล18รายการ รู้สึกว่าจะ13ท่านมั้ง <coughs> ที่ร่วมสมทบ ทั้งหมด ก็มี18รางวัล การจับรางวัล ครั้งนี้ ก็จะจับ แบบวิธีใหม่ ใช้โปรแกรมของอาจารย์วัฒนา นี่ตัวโปรแกรม ก็ จะมีการจับรางวัล ครั้งสุดท้ายก่อน จับรางวัลสุดท้ายก่อนแล้วก็จับรางวัล โดยการสุ่ม อาจารย์ก็จะจับรางวัลโดยการสุ่ม โปรแกรมนี้ รู้สึกว่า ก็ เอาสดๆอีกเหมือนเดิมนะอาจารย์ก็ไม่ได้ทำสคริปต์ผู้ร่วมเข้า ประกวด25ท่าน ของรางวัล18ผู้ร่วมสนุก เอ้ย งงเดี๋ยว25ผู้ร่วม25อาจารย์ก็พิมพ์ไป25ของรางวัล18โปรแกรมนี้ล็อกไม่ได้ อาจารย์ไม่มีสคริปต์หรอกดูในกลุ่มนี่แหละ18อันนี้ก็ดูสคริปต์ตรงนี้แหละ <laughs> ที่ท่านหนุ่มส่งมาให้ ผู้ร่วมประกวด25อันนี้ บ่าวโต้ยังไม่ได้เพิ่มมาก็เลยเป็น15ตอนนี้เป็น10 18แล้ว โอเค เอ้ย16ก็ตาเนาะ นี่แหละตาคนแก่18รวมยอดทั้งหมด ก็วิธีการก็อาจารย์ก็คลิก หมุน <coughs> ตัวเลขค้นหาผู้โชคดีของรางวัล18 ชิ้น นี่ โปรแกรมฉลาดนะอาจารย์วัฒนานี่สุดยอดเรื่องโปรแกรม ที่เราจะใช้กันอยู่เนี่ยอาจารย์วัฒนากับอาจารย์หนุ่มนี่แหละ ทำให้เราใช้กัน ก็ขอขอบคุณไว้ ล่วงหน้าแล้วกัน ทั้งล่วงหน้าล่วงหลังแล้วกัน <laughs> คือถ้าไม่มีท่านเหล่านี้ก็กลุ่มนี้ก็คงจะไม่สมบูรณ์นะตอนนี้ก็ ผู้มีความรู้ก็สมบูรณ์ทุกอย่างเลย ช่องนี้คือเป็นช่องเลือกเสียง อาจารย์ก็เลือกไว้แล้ว เนี่ยช่องเนี้ยก็จะเป็น ไปหาเสียงที่อาจารย์วัฒนาเอามาว่าจะใช้เสียงไหน เสียงเอฟเฟกต์ เปลี่ยนเสียงได้ <coughs> สารพัดแหละ เดี๋ยววันเอาจริงอาจารย์อาจจะหาเสียง เย้วเย้วดีใจอะไรมาใส่ก็ไม่ <laughs> เดี๋ยวลองดูก่อนอันนี้ลองไง อันนี้คือหมายเลขผู้โชคดีก็ทั้งหมด 25 ท่าน ก็จะโชว์ตรงนี้ อันนี้คือหมายเลขของรางวัล คือ18 รางวัล โปรแกรมนี้จะไม่ซ้ำ คือจะหมุน ท่านใดที่ออกไปแล้วก็จะ ไม่ออกอีกครั้งต่อไป ก็ลองกันดูแล้วกัน ก็เริ่มเลยแล้วกัน เดี๋ยวคลิปจะยาวอีก <laughs> เดี๋ยวหน้าแตกไปพร้อมอาจารย์แล้วกัน อาจารย์จะจับรางวัลแรก การจับรางวัลคือจะจับด้วยการสุ่ม ไม่เรียงลำดับไม่เรียงอะไรทั้งนั้นอ่ะ เอาเลยแล้วกันนะท่านแรก อันนี้ลองนะ ว่าใครจะได้หมายเลขผู้โชคดีและหมายเลขรางวัล อันนี้ยกตัวอย่างไง เริ่มเลย หมายเลขผู้โชคดีท่านแรกได้แก่อาจารย์ก็คลิก ตันทันแทน ได้แก่หมายเลข14หมายเลขรางวัล17ยกตัวอย่าง เดี๋ยวหลบไปก่อน หมายเลขรางวัลก็17ก็จะประมาณนี้บ่าวโต้ง บ่าวโต้นี่ คนหลังมิกนี่ก็ท่านนี้ก็จะได้ sound card เป็น1ตัว นะ เพราะว่าตรงกับหมายเลข17สำหรับหมายเลขผู้โชคดี ก็ท่านหนุ่มก็โยนไปให้หลังบ้านแล้ว เดี๋ยววันออก วันจับจริงๆ ก็เปิดพัดดูว่า หมายเลขท่านคือหมายเลข14หรือเปล่า ถ้าท่านคือหมายเลข14ท่านก็คือผู้โชคดีได้รับของรางวัลหมายเลข17ของบ่าวโต้คนหลังมิก โอเค อันนี้ เข้าใจนะตามนี้ ท่านต่อไปท่านที่สอง ที่จะเป็นผู้โชคดีได้แก่ หมายเลข16หมายเลขรางวัล11ต่อกันเลย ท่านโชคดีท่านต่อไปได้แก่ หมายเลขผู้โชคดีหมายเลข50อุ้ย งานเข้าแล้ว อาจารย์วัฒนาเอ๋ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ เอา แค่25คนน่ะ แล้วมา50ได้ไงอาจารย์วัฒนา เอาละงานเข้าแล้วเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะจำนวนผู้ร่วมสนุก มายังไงเนี่ย เอา สงสัยต้องจบคลิปก่อนแล้ว โปรแกรมเบี้ยวแล้ว เนี่ย36มาจากไหนล่ะ หน้าแตกอีกแล้ว8มาจากไหนอ้าว8ถูก อาจารย์วัฒนาเอ๋ยทำไงเนี่ย เดี๋ยวอาจารย์ปิดก่อนนะ ทำไมวะงงวะ เปิดใหม่ดิเริ่มใหม่ดิ50ได้ยังไงอ่ะ25มันไม่มีคำว่าตกลงด้วยนะ จับโดยการสุ่ม25 18 เอาลองใหม่ 39 9 20 5เอาแล้ว <laughs> ทำไงเนี่ย งานเข้าเลย50มาจากไหนเนี่ย อุ้ย หน้าแตก เอาจบแค่นี้ก่อนแล้วกัน งานเข้า เอ๊ะมันเป็นกับโปรแกรมบันทึกมันดึงกันหรือเปล่าเนี่ย มันเพี้ยนแล้วเนี่ย เดี๋ยว เอาแค่นี้แล้วกันคลิปนี้ เดี๋ยวต้องแก้